ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ Saifon ก็พามาเดินที่ ShopRite นะคะ ที่อินุกุไนจีเรีย ข้าวของเริ่มหมดนะคะ ว่าจะซื้อเกลือนะท่านผู้ชมดูนะคะ เกลือนะคะ <laughs> อันนี้นะคะ อันนี้คือเคาน์เตอร์เกลือนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ เกลือหมดค่ะท่านผู้ชม เหลือถุงเดียวค่ะ <laughs> หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ จึงไม่มีใครซื้อนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่เกลือนี้ล่ะ เกลือนี้เหลือแบบนี้เท่านั้นนะคะ ขวดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ท่านผู้ชม สมควรจะซื้อไหมคะ ไม่สมควรเนาะ เก็บไว้ก่อน อย่าไปซื้อเลย ไม่น่าเชื่อเนาะ เกลือหมด คนเงียบมาก วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีคน เพราะว่าเลือกมาตอน เอ่อ ตอนนี้ประมาณเวลาประมาณบ่ายสองโมงนะคะ ไม่อยากมาตอนเย็น ถ้ามาตอนเย็นจะคนเยอะแหละ แต่ตอนนี้ประมาณบ่ายสอง ดูสิ เงียบ ไม่มีเพื่อนร่วมเลนเลยนะคะ ว้าว เจอไวตามิล มีไวตามิลด้วย โอพุท ขวดละ ประมาณ สามสิบห้าบาทนะจ๊ะ วางไว้ก่อนนะจ๊ะ <laughs> มาดามไม่สามารถกินไวตามิลขวดละ สามสิบห้าบาทได้นะคะ ก็